อนาคตสร้างได้ด้วยนวัตกรรมค่ะ แล้วจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราไปถึงอนาคตนั้นได้ด้วยความยั่งยืน วันนี้มันอยู่ในหนึ่งมหกรรมแห่งเทคโนโลยีสุดยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะ กับงาน CP Innovation Exposition and Symposium สองพันยี่สิบห้า โดยมีคุณศุภชัยเจียรวนนท์ค่ะ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์มาเป็นประธานในงานนี้ด้วยค่ะ มหกรรมนี้นะคะเป็นศูนย์กลางที่รวบรวมสุดยอดนวัตกรค่ะ จากเครือเจริญโภคภัณฑ์ทั่วโลก ภายใต้แนวคิด Innovate the Future for a Better Tomorrow นวัตกรรมสร้างอนาคตสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า โซนแรกนะคะก็คือ Innovation Showcase ค่ะ โซนนี้มีการจัดแสดงนวัตกรรมกว่า สองร้อยสิบหก ผลงานที่คัดเลือกมาจากกว่า สามพัน ชิ้นนะคะ ทั้งสินค้าแล้วก็บริการค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน Business Model แล้วก็นวัตกรรมความยั่งยืนด้วยค่ะ มาที่โซน Main Stage กันบ้างค่ะ โดยจะเริ่มพิธีเปิดนะคะ จากผู้บริหารของทาง ซี พี ค่ะ แล้วก็ต่อมาด้วยการเซ็นลงนามนะคะ เอ็ม โอ ยู พันธมิตรจากทางภาครัฐ สถาบันการศึกษา และก็เอกชนทั้งในและต่างประเทศมากกว่า สามสิบ องค์กรเลยค่ะ แล้ว Main Stage ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ของการแลกเปลี่ยนความรู้ เทรนด์นวัตกรรม การมอบรางวัล ความร่วมมือทางเทคโนโลยี ไปจนถึง session ที่เจาะลึกในเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก อย่าง Digital and เอ ไอ Biotech รวมถึง Robotics and Automation ที่เข้ามามีส่วนสำคัญของอุตสาหกรรมในโลกยุคใหม่ค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะคะก็คือ Chairman Award ค่ะ ที่จะมอบให้กับ แปดสิบสอง ผลงานค่ะ ซึ่งคณะกรรมการนะคะ ตัดสินแล้วว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมแห่งปีค่ะ โดยตัดสินจากทั้งนวัตกรรม ผู้คนแล้วก็ความยั่งยืนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Center of Excellence ค่ะ ที่เขาโชว์นวัตกรรมของ ซี พี เป็นศูนย์วิจัยและทดสอบเทคโนโลยีในหลาย ๆ สาขาค่ะ ทั้ง Robotic เอ ไอ และ ไอ โอ ที เทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ Biotech รวมถึงการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันด้วยค่ะ และที่งานนี้นะคะเขาก็มีบูธ เอ ไอ I am ค่ะ ที่จะให้เรา gen ภาพน่ารักน่ารักเท่ๆแบบนี้นะคะ เพียงแค่เราไปถ่ายรูปที่ตู้ kiosk ตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะ gen ภาพมาให้เราเท่ๆแบบนี้เลย อีกหนึ่งไฮไลท์ของ ซี พี ในปีนี้นะคะ ก็คือการส่งไก่ไทยไปอวกาศค่ะ ตอกย้ำความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมอาหารประเทศไทยด้วยมาตรฐานอวกาศ โดยนักบินอวกาศจากนาซาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับงาน CP Innovation Exposition and Symposium สองพันยี่สิบห้า นอกจากเราจะได้เห็นเทคโนโลยีดีๆ แล้ว เรายังได้เห็นมุมมองความยั่งยืนที่ต้องเติบโตไปพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆ อีกด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับ จุดจุดนี้นะครับ เส้นทางนี้ในรัศมีไม่เกินประมาณ ร้อย เมตร สองร้อย เมตรเนี่ยนะครับ จะกลายเป็น Innovation District ของเครือนะครับ และจะกลายเป็น Innovation District ให้กับประเทศไทยด้วย